สวัสดีครับ นี่คือสว่านแบตนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสว่านแบต3โหมดนะครับ มีเจาะ แล้วก็ไขแล้วก็เจาะกระแทกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของจีนนะครับ แบรนด์จีนรุ่นบัตเลตลูกค้าบอกว่ารื้อแล้วประกอบไม่ได้นะครับ ก็ภาพที่เห็นเลยครับรื้อมาเละเทะอย่างนั้นเลย เครื่องผมเช็คแล้วใช้ได้นะครับ ใส่แบต test แล้วใช้ได้ ก็เดี๋ยวเราทำการประกอบกันเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าระบบ3โหมดอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเคยทำตัวเนี้ยเป็นตัวที่3แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่เขารื้อแล้วมาให้ผมประกอบ ผมก็ประกอบครั้งแรกเหมือนกันครับ ซึ่ง โดยรวมแล้ว ก็ยากพอสมควรนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ไอตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวตั้ง torque นะครับ มันค่อนข้างจะตั้งยากนะครับ มันติดด้วยนะครับ ก็ เราต้องมาไล่หานะครับ ว่า torque เบอร์ไหนนะ บางทีสุดแล้ว torque ยัง เบอร์ค่อมเบอร์ไปเบอร์29 23 22อยู่เลย มันไม่ตรงเบอร์1นะครับ เราก็ต้องมาไล่หานะครับ ก็ผมไม่แนะนำให้รื้อเองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ ดูแล้วนะไม่มีอะไรเสียนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่ารื้อมาทำไมนะครับ ก็คิดไป150บวกค่าส่งกลับนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าอะไรที่เราทำไม่ได้ก็คือว่าไม่แพงนะครับ เบื้องต้นนะครับเนี่ยครับ torque มันสุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นสุดเบอร์23นะครับก็อันนี้แก้ไขแล้วประกอบคร่าวๆแล้ว แก๊กๆแล้วครับ ฟังเสียง torque เอ้ยฟังเสียงลั่นๆเลยแก๊กๆแก๊กๆก็เครื่องนี้นะครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เก่งเสมอไปนะครับ อย่าคาดหวังกับผมเยอะนะครับ นี้เป็นเม็ด ที่ถอดดอกโดยไม่ต้องหมุนเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดเป็นตัวแก๊กๆของโหมดนะครับ ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คืนให้ลูกค้าไปเลย เดี๋ยวใส่หัวกันนะครับ หัวนะครับ ผมก็ฉีดโซแนกให้แล้วนะครับ ก็ลื่นๆเลย ก็ไม่แนะนำให้รื้อเองนะครับ อันนี้มา test แล้วนะครับ โหมดเจาะนะครับ เบอร์1เบอร์2ใช้ได้นะครับ โหมดเจาะนะครับ torque นะครับ หัวใช้ได้นะครับ อาจจะมีฝืดๆหน่อยผมก็ฉีดจระบีให้ตอนหลังนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฉีดจระบีฉีดโซแนกนะครับ อันนี้ torque 1นะครับ นะครับ torque น้อยๆนะครับ เบอร์1ต่อมานะครับ torque เบอร์15ก็ได้ครับ ก็ torque เยอะหน่อยนะครับ ก็สั่นเยอะหน่อย ใช้ได้นะครับ ทุกโหมด ต่อมานะครับ เป็น torque เบอร์สุดท้ายเลย23ก็ torque เยอะนะครับเนี่ยสั่นเยอะเลย ต่อมานะครับ เราจะใช้เป็นโหมดเจาะนะครับ โหมดเจาะจะไม่มี torque นะครับ จะเจาะไม่มี torque เลย นี่ครับ ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเราจะปรับเป็นโหมดเจาะกระแทกนะครับ นี่ครับ เจาะกระแทกนะครับ นี่ครับก็สั่น อันนี้ฉีดจาระบีให้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว test ท้ายคลิปนะครับ ฟังเสียงกันเลย
ครับผมอันนี้ผมก็ประกอบหัวให้แล้วนะ ประกอบชุดที่ลูกค้ารื้อมานะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อะไหล่ที่ผมไม่ได้ใส่ไปก็คือไอตัวแก๊กแก๊กของโหมดนะครับ แล้วก็ไอตัวถอดดอกแบบไม่ต้องหมุนเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับไม่จำเป็นเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับโหมด ไขนะครับ torque เบอร์ 1นะครับ นะครับ torque เบอร์ 1อาตมานะครับ torque เบอร์ 15ก็แล้ว เนี่ย ก็เริ่มเยอะหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ torque เบอร์ 23นะครับ ก็ torque เยอะนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นโหมดเจาะนะครับ โหมดเจาะจะไม่มี torque นะครับ เนี่ยครับ บิดบิดเลยจะไม่มี torque นี้ความเร็วก็ได้นะครับ มาโหมดเจาะกระแทกนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับทุกโหมดแล้ว เดี๋ยวส่งคืนให้ครับ
ครับ นี่ก็เป็นภาพตอนมานะครับ สภาพนี้เลยรื้อมาเละขนาดนี้เลย ส่วนนี้ก็เป็นภาพตอนเสร็จนะครับ ก็อย่าไปรื้อเล่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ